วันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายแพทย์ทนง วีระแสงพงษ์ นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดศรีสะเกษ เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการพัฒนาคุณภาพงานวิชาการด้านการแพทย์และสาธารณสุข Six Smart ศรีสะเกษ โซนสุขภาพที่ สี่ ได้แก่อำเภอขุขันธ์ ปรางค์กู่ ไพรบึง และอำเภอภูสิงห์ ซึ่งมีนายทัชนนท์คำใส ประธานคปสอ.ขุขันธ์กล่าวรายงาน โดยมีเป้าหมายในการพัฒนาความรู้ ทักษะการทำงานและการวิจัย ให้แก่บุคลากรสาธารณสุข โดยมุ่งเน้นในด้านธรรมาภิบาล การพัฒนาองค์กรและพัฒนารูปแบบบริการ มีการเยี่ยมชมนิทรรศการจาก สี่ อำเภอ อำเภอขุขันธ์ เมืองแห่งประวัติศาสตร์ รากเหง้าอารยธรรม และแนวทางในการจัดทำแผนรายรับรายจ่ายเงินบำรุง อำเภอปรางค์กู่ พชอ สี่ วาระ ปลอดโรคปลอดภัยพัฒนากลุ่มวัยใส่ใจสิ่งแวดล้อม และเส้นทางแห่งความสำเร็จ ไอ ที เอ แอนด์ เอช เอ โรงพยาบาลปรางค์กู่ อำเภอไพรบึง เมืองล้านเป็ดเพชรพระธาตุ ปราสาทใหญ่ไทยสีเผ่า อะไรอะไรก็ดีที่คปสอไพรบึง ขับเคลื่อนองค์กรสาธารณสุขสู่ยุค สี่จุดศูนย์ โดย พี เอ็ม คิว เอ สี่จุดศูนย์ อำเภอภูสิงห์ พชอภูสิงห์ไม่ทอดทิ้งกัน ภายใต้แผนยุทธศาสตร์ ภูสิงห์เมืองสงบสุข ปลอดภัยสู่การพัฒนาคุณภาพชีวิตธรรมนูญสุขภาพอำเภอภูสิงห์ อีกทั้งยังมีการจัดทำนำเสนอผลงานวิชาการประเภทวาจา โปสเตอร์ และนวัตกรรม ผู้ร่วมนำเสนอผลงาน หนึ่งร้อยสิบหก ผลงาน มีการจัดอบรมให้ความรู้เรื่องการประเมินประสิทธิภาพระบบควบคุมภายในด้วยอิเล็กทรอนิกส์ ห้า มิติ องค์กรคุณภาพและบริการที่เป็นเลิศ และการให้บริการอย่างมีความสุขให้แก่บุคลากรสาธารณสุขอีกด้วย